สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับนางช่องผู้สาวฝั่งของเนาะ มื้อนี้นางสิพามาทำป่นปลาทูใส่เห็ดฟางเนาะ โอเค ก่อนเฮาสิไปทำเฮาก็มาเบิ่งส่วนผสมกันเลย อันนี้ก็สิเป็นปลาทูสดเฮานำไปปิ้งแล้วเนาะ แล้วก็สิมีเห็ดฟางหรือว่าเห็ดเฟืองบ้านเฮาเอิ้นนี่ก็ปิ้งแล้ว แล้วก็สิมีข่า ข่าอ่อนหั่นแว่นนำไปปิ้ง แล้วก็สิมีผักบัว กระเทียม แล้วก็หมักเผ็ดเนาะ เครื่องปรุงเฮาก็สิมีแป้งนัว น้ำปลาแดก เกลือ แล้วก็น้ำปลาหน่อยหนึ่งเนาะ โอเค ก่อนเฮาไปลงมือตำเฮาก็สิแกะเอาเนื้อปลาทูก่อนเนาะ เฮาต้องไปตำกัน มาบัดนี้หลังจากเฮาแกะปลาทูแล้วเนาะ เฮาก็มาตำพริกกัน พริกหอมกระเทียม ข่าตำลงไปเลย บาดนี้เฮาก็มาใส่เห็ดเฟืองลงไป บาดนี้เราก็สิใส่ซี้นปลาทูลงไปเนาะ ปลาทูสี่โตแกะเอาแต่ซี้นมัน ตำต่อ นี่เนาะเราตำละเอียดแล้วเราก็สิมาปรุงรสบาดนี้ใส่เกลือป่น แป้งนัว น้ำปลาแดกที่เราเอาะแล้วเนาะ แล้วบัดนี้เราก็มาตำต่อให้เครื่องปรุงมันเข้ากันเนาะ เครื่องปรุงก็มีส่ำนี้บ่ได้ใส่หยังหลาย เพราะว่าซี้นปลาทูเราก็นัวอยู่แล้ว ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยหนึ่งเนาะ ตำต่อขั้นตอนนี้คือซิมรสชาติเอาได้เลยเด้อ ไผมักรสแบบใดก็ปรุงเอาเลย แต่สำหรับสูตรนางนางก็สิจดไว้ให้คือเก่าเนาะ ใต้คลิปวิดีโอนางสิจดสูตรไว้อย่างละเอียดเลย สามารถเอาไปทำตามได้เนาะ โอเคละพี่น้อง แซ่บแล้ว นัวนัวหอมเราก็สิตักใส่ถ้วยได้บัดนี้ มื้อนี้ป่นแบบแห้งๆ เด้อพี่น้อง บัดนี้เราพร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะ ก็สิมีป่นปลาทู ผักเราก็สิมีหมักแตง ถั่วพู มะเขือ มะเขือเปราะเนาะ มะเขือน้อย มะเขือยาว ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวเนาะ นึ่งร้อนๆ โอเคพี่น้อง สิคุยให้เบิ่งข้าวเหนียวร้อนๆ แจ่วปลาทูใส่เห็ดเฟือง ใส่ข่านำหน่อยหนึ่งหอมหอม อืม ผักตาม แซ่บแซ่บ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ถ้าไผมักก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นางนำแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้ช่องผู้สาวฝั่งของแหน่เนาะสำหรับมื้อนี้สิขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สบายดี